เอาเลยครับผมเรากลับมาต่อกันกับ Find the Milk ตามหานมใน part ที่สองแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้ครับเราจะมาหากันต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนจะไปหาครับผมคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยมีเหตุการณ์การกินนมแบบแปลกๆกันบ้างไหมครับผมผมมีเหตุการณ์หนึ่งครับเป็นเหตุการณ์สุดประทับใจความทรงจำในวัยเด็กครับไปซื้อนมที่ร้านป้าข้างๆบ้านครับบอกป้าเอานมหวานกล่องหนึ่งครับได้นมมารีบแกะหลอดเสียบกล่องดูดครับผมดูดเข้าไปอึกหนึ่งครับ เอ๊ะ ทำไมรสชาติมันแปลกๆวะสั่งรสหวานแต่ได้รสเปรี้ยวในใจผมก็คิดว่าโฟร์โมสก็ออกรสใหม่หรือเปล่าหรือไม่ป้าเขาก็หยิบให้ผิดเอาหน้ากล่องมาอ่านดูครับผมรสหวานเอ้าป้าเขาก็หยิบให้ถูกนี่หว่าชัดเลยนมบูดครับผมคุณผู้ชมสามสิบนาทีต่อมาวิ่งแตกทั้งวันเลยครับนี่ขนาดกินเข้าไปแค่อึกเดียวนะครับคุณผู้ชมคิดดูดิถ้าผมกินหมดกล่องแล้วแล้วก็ไม่อยากจะคิดเลยครับผมเอาละครับผมไปเริ่มหากันเลยนะครับผมก่อนอื่นก็ต้องมาที่ภูเขาไฟตรงนี้กันก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมเก็บไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ลืมกดอัดคลิปครับผมคุณผู้ชมครับตรงนี้มันจะมีนมสุดพิสดารอยู่กล่องหนึ่งคุณผู้ชมว่ารสอะไรมันเป็นรสที่บอกเลยว่า <laughs> ไม่มีจริงอยู่บนโลกนะครับผมรสพริกครับคุณผู้ชมนี่ตรงนี้นะคุณผู้ชมดูดินมรสพริกมีที่ไหนครับผมมันไม่มีตั้งแต่รสลาวาเลยครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่า part นี้เราหากันครบแน่นอนครับผมเพราะว่ามีไกด์มาด้วย <laughs> รอบที่แล้วนี่มาแบบมั่วๆนะครับเฮ้ยในถ้ำเหรอในถ้ำเราเข้าไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเหมือนจะเก็บไม่หมดนะครับเหลือกล่องหนึ่งป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไกด์ไปครับผมคุณผู้ชมตามทางตรงนี้มาเลยนะเข้าถ้ำมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับผมมาที่อัญมณีสีน้ำเงินตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ามีอีกลองดูนะครับเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับอัญมณีสีม่วงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตรงตามทางมาตรงนี้เลยนะครับผมตามทางมาเรื่อยๆชัวร์เลยแล้วก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับมันจะมีที่ที่ให้เราไปนะครับผมโดดมาตรงนี้แล้วก็นี่นี่คุณผู้ชมตรงนี้นะพอเรากระโดดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมตามทางตรงนี้มาด้านซ้ายนะครับลงมาพอเราลงมาแล้วนะครับผมตรงตามทางไปตรงนี้นะครับจากนั้นให้เราเลี้ยวซ้ายนี่ไงเราจะเจออีกหนึ่งกล่องครับผมเจ้านี่คือ Onyx Milk ครับคุณผู้ชมครับจากนั้น warp กลับบ้านครับผมตอนนี้เราก็มีสี่สิบแปดกล่องแล้ว <laughs> ยังเหลือเยอะเลยไปหากันต่อครับมันมีที่หนึ่งครับเห็นแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงคุณผู้ชมนั่นก็คือแอดการ์ดครับผมมันอยู่บนฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเราจะต้องหาทางขึ้นไปตรงนี้ให้ได้นะครับไปตามน้องไปครับผม ผมเจอทางขึ้นแอดการ์ดแล้วคุณผู้ชมนี่นะครับผมตรงป่าตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่นะนี่คือแคมป์ไฟนะครับจากนั้นมาตรงนี้แล้วก็กดที่ปุ่มคันโยกตรงนี้เราก็จะวาร์ปขึ้นมาที่แอดการ์ดเย่เย่เย่จากนั้นก็ขึ้นไปดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มอ่ะ ไหนนมผมอะ มีแต่แก้วอะ ใครซดไปหมดแก้วเลยเนี่ยแม้แต่หยดเดียวก็ไม่เหลือ ไม่มีนมอ๋อปรับเป็นตอนกลางคืนมาที่ setting ตรงนี้ครับผมจากนั้นครับ time of day ตรงนี้นะคุณผู้ชมให้ลากไปซ้ายสุดครับ ซ้ายสุดจากนั้นเราก็จะเจอนมเย้ เป็นไงล่ะคุณผู้ชมโคตรเจ๋งคุณผู้ชมคิดดูดี Sleepy Milk ครับผมมี map ไหนทำแบบนี้ได้บ้างครับผมสามารถปรับกลางวันกลางคืนได้ไม่มี map นี้ของก็ดีจริงๆปรับเป็นกลางวันเหมือนเดิมดีกว่าครับผมสว่างกว่าเยอะนะครับ อ่า สิบสี่จุดห้า ค่าปกตินะครับผมหรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้เป็นการ reset นะครับเอาแหละหากันต่อครับนมกล่องถัดไปครับผมบอกเลยคุณผู้ชมคาดไม่ถึงอย่างแน่นอนครับเพราะเข็มขัดสั้นแฮ่มุกห้าบาทสิบบาทก็เอาครับผมช่วงนี้ครับแหมตันจริงๆเลยครับคุณผู้ชมมาลำไส้ตันขี้ไม่ออกสามวันแท้ใช่ไหมนะ เล่นเองขับเองแบบนี้ก็มีครับผมให้เราดำน้ำลงมาที่ทะเลตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจากนั้นเราก็จะเจอปูครับผมนี่ในเมื่อมีปูแล้วก็ต้องมีรูรูเยิบเริบอยู่เอาอะมุกเก่าที่นำกลับมาเล่าใหม่เอาดิ ยัดกันไปยัดกันเข้าไปลงรูเออมันต้องทีละคนแบบนี้เราก็จะเจอกับเฮ้ยนี่มันอควาแมนตอนแรกคิดว่าแต่อควาแมนไม่ใช่ครับผมอาจจะเป็นเวอร์ชั่นอาบแดดหรือเปล่าดำเป็นตอตะกูเลยครับให้เรากดคุยกับเขาครับผม Are you up for an obby challenge เอาว่ะเขาท้าทายอำนาจมืดของเราครับเขาถามผมว่าคุณพร้อมสำหรับ challenge หรือเปล่าอะไรแบบนี้แน่จริงแกก็มาดิผมบอกเลยว่าได้หมดนะมาเถอะครับผม obby ขนาดไหนผมเจอมาหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม Oh my god ไอเราก็คิดว่าแต่ Tower of Hell ทำไมมาสูงจังเลยครับคุณผู้ชมมามันต้องลองกันดูกันสักหน่อยนะครับผมชีวิตมันต้องมีความเสี่ยงอยู่เสมอนะครับเสี่ยงที่จะตกตกที่จะเสี่ยงโอเคพร้อมโดดตรงนี้ผมว่าเปิด shift lock ดีกว่าไปกันแบบลื่นลื่นผิวไหวทั้งสายน้ำเอ้า what the อ๋อผมเจอเลเซอร์บาดหัวขาดครับ <laughs> จะตายก็ตายง่ายง่ายผมบอกเลยว่าถ้าผมกระโดดขึ้นไปบนยอดสูงสุดแล้วผมไม่เจอนมนะผมจะตามไปกัดหูผู้พัฒนาแมป โดดไปโอเคอุ้ยเสียว <laughs> และแบบนี้คือมันโดนตัวกันได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นอย่าเบียดเขานะ <laughs> ใครที่อยู่ด้านหลัง <laughs> ตกว่าเพื่อนนี่เจอประจำนะครับผมเราแค่ต้องข้ามดาบตรงนี้ไปเราก็จะเจอนมแล้วคุณผู้ชมนมมาแล้วอุ้ยน้องตกมาสักครู่นี้ดีนะไม่ตายโอเคยังโชคดีอยู่นะครับที่ตกลงไปแล้วไม่เจอเลเซอร์บาดครับผมส่วนเราก็มาแล้วครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวนะอ๋อจะต้องมีการกระโดดไปตรงนี้ด้วยนะฮะดีนะผมไม่ขึ้นบันไดไม่งั้นขึ้นผิดทางอีกฮึบไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปแล้วเราก็จะเจอกับอู้ อ๋อ เฉียดฉิวนะครับผมห้ามเหยียบนะคุณผู้ชมเห็นไหมเลเซอร์ นิดเดียวอ่ะน้องว่าเกือบเลยโดดมาสวยกุญแจข้ามกุญแจไปแล้วเราก็จะเดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงนมผมเห็นแล้วเห็นนมแล้วครับคุณผู้ชมนี่คือ Obby Milk ครับผมเย้ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมกันเถอะร่างกายแข็งแรงเย้ วู้ได้แล้วครับกดวาร์ปกลับครับผมไปครับผมต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ กล่องถัดมาให้เรามาที่เล็กน้ำใสครับผมเฮ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวให้เรามาน้ำตกตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่มีทางลับซ่อนอยู่เป็นไปได้ไงเนี่ย part ที่แล้วเราไม่เห็นครับผมคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเราก็จะเจอนม Royal Milk ครับเย่กล่องนี้อร่อยออกมาครับผมหมดแล้วมีแค่กล่องเดียวตรงนี้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นเหมือนผมใช่ไหมครับแม้ว่านมจะอยู่ห่างไกลแต่ใจไม่เคยอยู่ห่างกันนี่เลยครับผมผมเห็นคนมาทำอะไรแถวนี้ก็เลยมองไปที่คนแล้วก็เจอนมเลยไปกันครับผมคุณผู้ชมครับเอ้ยอย่าโดดมาครับผมแล้วเราก็จะเจอกับ mint chocolate milk เย่ แม่รสมิ้นท์ซะด้วยนะครับผมมาต่อกันที่โซนแคนดี้แลนด์ดินแดนมหัศจรรย์ครับผมคุณผู้ชมครับจาก part ที่แล้วเนี่ยเราพลาดเป็นหลายจุดมากๆกับบอกเลยอย่างเช่นต้นไม้ต้นนี้นะครับผมนี่คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมขึ้นมาครับเราก็จะเจอกับ pink cotton candy milk ครับผมจากนั้นไปตรงไหนต่อน้องๆก็หายไปไหนกันหมดเลยเนี่ยกระจัดกระจายเต็ม map ไปหมดเลยอะแล้วก็ในบ้านหลังนี้ในบ้านหลังนี้เราดูไปยังเหมือนจะดูแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าเรายังสำรวจไม่ดีนะครับจริงๆมันนี่ไงเห็นไหมครับอยู่บนหลังคานี่คุณผู้ชม pink gum milk ครับผมโอเคต่อครับคุณผู้ชมแล้วก็กองไอศครีมตรงนี้คุณผู้ชมคิดดูดิอะมันมีไอศครีมเยอะขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้ครับผมที่จะไม่มีนมนี่ผมเห็นออกมาแล้ว นี่คือ blue ice cream milk ครับผมในบ้านตรงนี้ครับจำได้ว่ายังไม่ได้เข้าไปเก็บเพราะว่ามันเป็นเขาวงกตนะครับมาด้านขวาตรงนี้ตามทางไปเลยตามทางไป เราก็จะเจอกับ กับนมนมนม นมเจอแล้วนี่ไง สตรอเบอรี่ chocolate milk ครับผมแม่ชอบกินเลยรสนี้บนหลังคาบ้านด้วยคุณผู้ชมครับเพราะว่าน้องขึ้นมาแสดงว่านี่ไงเห็นไหม chocolate ice cream milk ครับผมคุณผู้ชมครับบริเวณด้านบนบ้านตรงนี้นะครับผมมันจะมีปล่องไฟอยู่เนี่ยปล่องไฟตรงนี้มันสามารถลงได้ครับวิธีการก็คือให้เรามาที่อมยิ้มตรงนี้ครับผมกระโดดขึ้นไปบนอมยิ้มแล้วก็กระโดดขึ้นไปบนหลังคาจากนั้นก็กระโดดลงปล่องไฟนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมติดติดน้องๆครับผมใจเย็นๆครับทุกคนครับทีละคนนะเหมือนฝูงซอมบี้ไล่กินเลยไม่รู้อะ <laughs> ตอนนี้ทุกคนหิวนมมากอยากกินนมแต่ว่าต้องใจเย็นเออน่ารักเมื่อกี้ใครดันให้เราต้องแบบนี้สิ จากนั้นให้เราเปิด shift lock มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะอ่าโอเคแล้วก็กระโดดลงปล่องเลยคุณผู้ชมเราก็จะเจอกับนมนี่ gingerbread milk เย่ ตามหาต้องนานเจ้า gingerbread ที่แท้แกก็อยู่ตรงนี้นี่เองอย่าบอกนะว่า นมคุณผู้ชมนี่เลยสุด map เลยครับผมบริเวณตรงนี้นี่คือแคมป์นะครับผมนี่แล้วตรงนี้ก็จะมีเยลลี่สีฟ้าด้านในเยลลี่ก็จะมี Blue Gum Milk ครับผมเย่เจออีกแล้วผมจำได้ว่า part ที่แล้วเนี่ยเราเคยเจอรังผึ้งข้างโรงนาครับคุณผู้ชมนี่ไงผมว่ามันจะต้องมีวิธีเข้าไปในรังผึ้งเพื่อเก็บนมอย่างแน่นอนคุณผู้ชมตรงนี้คลิกได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยนี่ไงไม่ต้องเข้าเลยเจอเลยครับผมคั้นจากรังแท้ๆนี่คือ Bee Milk ครับผมคุณผู้ชมนมรสน้ำผึ้งหวานเจี๊ยบเลยนี่ครับผมเอ้ยเจอตรงสไลเดอร์ตรงนี้คุณผู้ชม Pink Milk ครับผมให้เราขึ้นสไลเดอร์มานะครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้นะขึ้นไปแล้วก็จากนั้นครับเอามันสไลด์ไม่ได้เหรอแบบนี้โอ้โหสายอยากเล่นน่ะสงสัยตัวใหญ่เกินไปครับผมนี่ก็จะมีเจ้า Pink Milk อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคไปต่อครับ ให้เรามาที่ปราสาทตรงนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมนี่หนึ่งกล่องนะครับผม part ที่แล้วเราพลาดไปเพราะฉะนั้น part นี้จะไม่พลาดแล้วนะครับผมลงมาเก็บด้านล่างดีกว่าง่ายดีไม่ต้องขึ้นไปได้หมดแล้วกระโดดลงมานะครับไม่ต้องนะเก็บแบบง่ายๆก็พอครับผมไม่ต้องพิสดารถัดมาให้เรามาคลินิกตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมข้างสนามเด็กเล่นตรงนี้นะจากนั้นก็เข้ามาด้านใน นี่ไงเราก็จะโอ้ my god ยังไม่ปวดครับผมเก็บก่อนครับ White Milk คุณผู้ชมฮะเอาซะผมพูดไม่ออกเลยเมื่อสักครู่นี้มาถึงก็นั่งชักโครกเลยนะครับผมยังไม่ได้กินเลย <laughs> เจอขี้อย่างเดียวยังไม่ได้กินนมเลยเจออีกหนึ่งครับผมเจ้านี่คือ Dark Chocolate Milk ครับคุณผู้ชมฮะจะอยู่ห้องในสุดของคลินิกเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับห้องนี้นะห้องสุดท้ายเลยนะครับ กลับมาต่อที่ชายหาดครับผมคุณผู้ชมครับเราก็จะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมจากนั้นก็มาที่ข้างเรือนพยาบาลตรงนี้เราก็จะเจอกับโอนินบักแตงโม โอนินบักสมโอโอนินบักมะพร้าวรสนม นี่ไง coconut milk ครับผมรสมะพร้าวซะด้วยนะฮะกะทิเข้มข้นคุณผู้ชมครับในแคนดี้แลนด์เมื่อสักครู่นี้เราพลาดไปกล่องหนึ่งครับผมเก็บไม่หมดครับคุณผู้ชมมันยังเหลือเจ้า Hot Chocolate Milk อยู่นะครับใต้สะพานหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงจริงด้วยโอ้โห เดินผ่านหลายรอบมากเป็นไปได้ไงมองไม่เห็นครับผมถ้าเป็นงูก็คงฉกตาบอดไปแล้วอะถัดมาเป็นนมที่ทุกคนกลัวที่สุดครับผมคุณผู้ชมว่านมอะไรครับบอกเลยว่ากล่องนี้ใครเห็นก็ไม่มีใครกล้ากินครับผมนั่นก็คือ Ghost Milk นั่นเองโอ้ What the เพื่อลอยได้ถ้าวิ่งนี่มันเท่หาซื้อได้ที่ไหนจะไปซื้อมาใส่บ้างครับผมคุณผู้ชมชอบเลยอ่ะอย่างที่ให้เราขึ้นมาตรงนี้ครับผมเราก็จะเจอเจ้า Ghost Milk แล้วนะครับผมคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้เหยียบหัวเพื่อนแล้วเตลิด <laughs> นี่จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะนี่นะครับผมนี่คือปราสาทตรงกลางนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งพีระมิดด้านซ้ายนะครับ part แรกเราลืมลงรูตรงนี้คุณผู้ชมมันจะมีรูเบลอเลยนี่นะครับผมแล้วตรงนี้ก็เป็น Purple Milk นะครับพอเราเก็บแล้วแล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับตามทางไปเรื่อยๆตรงนี้ตามทางไปเลยนะครับผมมันจะมีไอ้น้ำอยู่สองจุดนี้ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมให้เรากระโดดขึ้นมานี่นะครับเราก็จะเจอกับ Steam Milk นะครับผมอยู่นี้นะครับนมกล่องถัดมานี้ครับผมเป็นนมที่คุณผู้ชมจะต้องใช้ความจำระดับสามร้อย ไอ คิว บวกลบคูณหารแล้วเหลือสามสิบห้าทำไมมันน้อยจังเลยวะให้เรามาที่โรงเรียนตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับจากนั้นมาที่ภูเขาหลังโรงเรียนแล้วก็กระโดดขึ้นไปตามทางไปเลยนะครับผม obby ขึ้นมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเราก็จะเจอคันโยกครับผมกดที่คันโยกครับคลิกหนึ่งครั้งครับผมตรงนี้ปุ๊บเราก็จะ warp มาที่เขาวงกตแล้วก็มาที่ด้านซ้ายตามผมมาเลยนะคุณผู้ชมใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมตามทางไปเรื่อยๆเจอทางแยกเลี้ยวขวาตามทางมาตรงนี้มันจะงงหน่อยนะครับตรงนี้คุณผู้ชมฮะด้านซ้ายตรงนี้ครับผมจากนั้นมาซ้ายอีกครับพอซ้ายอีกปุ๊บมาตรงนี้ตามทางไปเรื่อยๆเรื่อยแล้วก็ไปสุดเลยครับผมตามทางไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาจะเจอทางแยกตรงนี้เลี้ยวขวาครับผมเลี้ยวขวามาเราก็โอ้ my god ตกใจหมดเลยไอ้บ้าคิดว่าแต่คนที่ไหนได้ผีครับผมผี เอ็น พี ซี ถ้าเรามาเจอผี เอ็น พี ซี แบบนี้แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับผมคุณผู้ชมให้เรามาตรงนี้ต่อคุณผู้ชมฮะตรงนี้จะมีทางแยกซ้ายขวาครับให้เรามาด้านซ้ายตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะด้านซ้ายตรงนี้จากนั้นมาตรงนี้นี่นะครับผมแล้วก็เข้ามาตรงนี้ตามทางไปเรื่อยๆตรงไปตรงไป นี่เราก็จะเจอกับนมแล้วนะครับผมเก็บมาครับผม Lost Milk ครับเย้ตอนนี้เรามีหกสิบเก้าแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับกดวาร์ปกลับบ้านครับไปเอานมกล่องสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดกันนะครับผมมาหาพ่อครับให้เราคุยกับพ่อครับผมพ่อครับตอนนี้ผมขาดอีกแค่กล่องเดียวขอนมกล่องหนึ่งได้ไหมครับ one milk please please oh my god พ่อบอกให้เรากลับมาใหม่ครับผม เย้ได้แล้วครับผม strawberry milk ครับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราคุยกับพ่อแล้วก็เข้ามาเก็บนมตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะเอาเลยครับผมสำหรับ Find the Milk ตามหานมใน part ที่สองนี้ครับผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเราหานมได้ครบทั้งหมดเจ็ดสิบกล่องแล้วเย้วู้ เดี๋ยวรออัปเดตหน้าแล้วเราค่อยกลับมาพบกันอีกครั้งครับผมสำหรับ map Find the Milk สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยครับผม อย่าลืมซื้อเสื้อสุดเท่น่ารักแบบที่น้องมีนาใส่ด้วยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเสื้อเนี่ยซื้อร้านไหนอ่ะน่ารักมากเลยครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ เย้วู้